ยิงไปไม่รู้อะแต่เสร็จกูแค่นั้นแหละเออจากนั้นผมก็ได้ออกจากสถานีโทรทัศน์และก็วิ่งมารับเอา SCAR สามแปด ปี ต่อด้วยการเก็บเกราะสี่จาก airdrop ก็จะออกวิ่งเล่นหาคนแถวๆขอบ map จนมาเจอกับศัตรูอยู่ตรงหน้าแน่นอนว่าผมไม่รอช้าเปิดฉากซัดหน้าทันทีแต่ damage ที่ทำได้ก็น้อยซะเหลือเกินเออเออผมขอถามหน่อยครับระหว่าง SCAR สามปัจจุบันกับ SCAR สามแปด ปี อันไหนดีกว่ากันนะคอมเมนต์ส่วนตอนนี้ก็ไปซัดไอเวนเมื่อกี้กลับสู่หน้าล็อบบี้กันก่อนดีกว่าฮะลุยซึ่งผมก็ได้วิ่งแอบๆตะล่อมออกซ้ายก่อนจะย้ายตัวเข้าไปข้างในจากนั้นก็ได้เปิดฉากซัดกับมันไอวิทฐานผู้ไม่ระวังข้างๆถึงคราวอวสานลงไปแต่ไม่ทันไรมันก็มีตัวใหม่โผล่มาและก็เรียบร้อยฮะหน้าแนบพื้นลงไปทั้งคู่สวยจากนั้นก็เก็บของและเราทั้งสองก็ได้ออกวิ่งต่อซึ่งตอนนี้คนมันก็ใกล้จะหมด map แล้วฮะและในขณะที่ผมกำลังวิ่งอยู่นั้นกลับมาเจอผู้ไม่ระวังกำลังวิ่งอยู่ตรงหน้าแน่นอนว่าผมเปิดแต่ก็ไม่เจ็บและไอเด็กคนนั้นพยายามที่จะสวนก็ล่วงลงไปคุยกับรากมะม่วงเลยนะไอ้สัสสวยจากนั้นก็ซ้ำให้ไหวเดี๋ยวสหายมันมาชุบและมนุษย์ใน map ตอนนี้มันก็ลดน้อยลงเรื่อยๆแล้วฮะล่าสุดเหลือห้าคนละได้ลุ้น Booyah อยู่นะ